ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง
เพื่อนกันวันเสาร์ครับเข้ามาสู่ในช่วงท้ายของรายการแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกพีเลยครับว่าเราตั้งใจฟังมากฟังแล้วอยากแต่งงาน
ครับ
โอ้โห
อยากแต่งจริงๆ
อยากสละโส
คือ คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะนะ
ด
ผมว่าใครที่กำลังชมรายการอยู่หรือฟังรายการอยู่เนี่ยนะครับก็จะรู้สึก มีอารมณ์ร่วมกับ คล้อยตาม
In love ตามค่ะ
นึกถึงไหมพอแล้วนึกถึงนึกถึงอะไรบ้าง
นึกค่ะ นึกถึงบรรยากาศการแต่งงานนอกสถานที่ค่ะ ถ้าเป็นไปได้พอลล่าก็อยากจะจัดงานแต่งงานนอกสถานที่ แล้วก็อยากจะให้พี่พีไปร้องเพลงในงานแต่งงานของพอลล่าด้ว
ครับ ก็
ย
อาจจะอาจจะ
ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เลยนะฮะ
ชุดนี้เลย
นี่เลยครับนักดนตรีสามชิ้นเลยนะฮะ
นะครับ เจาะจองเลยครับพอลล่าครับเลือกคนไหนได้เลย
ติดต่องานจ้างพี่พีได้เลยนะคะ ที่
ได้
นะ
เบอร์นี้
เลยครับ
ใครเดือนนี้เดือนแห่งความรักครับใครที่อยากจะมีบรรยากาศแบบความรักแบบนี้หรือใครที่อยากจะให้แบบพีสะเดิดไปไปแบบเล่นเพลง่รักๆให้คุณได้ฟังกันในวันพิเศษของคุณก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะฮะ
เลย เบอร์งานจ้างนะคะ ใช ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยค่ะ โทรไปเลยค่ะที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ
เอาละฮะส่วนใครที่ร่วมสนุกในรายการของเราครับวันนี้เราถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้คุณบอกรักกับเรามาครับไม่ว่าจะทาง เอส เอ็ม เอส ทาง Facebook ครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนรายชื่อผู้โชคดี
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับผู้โชคดีเมื่อวันเสาร์ที่แล้วรายชื่ออยู่ตรงนี้เลยจ้า
ยินดีด้วยครับกับทุกท่านครับ
แสดงความยินดีนำนะคะแล้วก็พอล่าก็ได้จัดส่งของรางวัลไปให้เรียบร้อยแล้วจ้า
นะฮะที่ได้รับของรางวัลกันไป นะส่วนใครที่ร่วมสนุกกันก็ติดตามได้ในวันเสาร์หน้านะครับ
แม่นแล้วค่ะ
พี่ครับ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณจากใจจริงๆ
ขอบคุณหลายๆค่
ครับ
นะครับมีความสุขมากนะครับอย่างน้อยก็คือทำให้ฝันของพอลล่าเกือบจะเป็นจริงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิ
ะ เกือบแล้วค่ะรอแค่เจ้า
<laughs> วันนี้แหละวันนี้แหละ
ดเดียว
บ่าว
นะครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆรายการที่กำลังชมรายการโดยเฉพาะแฟนเพลงของพีสะเดิดครับ
วันนี้แหละ ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณที่ติดตาม เพื่อนกันวันเสาร์นะครับขอบคุณที่ติดตามเพลงของผมทุกๆอัลบั้มนะครับรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับที่มีแต่เพลงรักมามอบให้แฟนๆซึ่งเป็นเดือนของความรักนะครับก็ขอให้คู่รักทุกคู่มีความสุขนะครับอยู่กันยืนยาวแล้วก็ขอให้ความรักทุกความรักทุกความหมายของคำว่ารักจงเจริญแล้วก็จง อยู่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทุกคน สำหรับความรักครับ
ครับเรา มันมีอีกสองเพลงครับที่เป็นเพลงรักที่ ในสไตล์ของพีสะเดิดที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวในเดือนแห่งความรักนะครับโดยเริ่มต้นจากเพลงชื่อโลโล
ครับ
ค่ะต่อเนื่องกับเพลงนี้เลยค่ะ
และต่อเนื่องกันด้วย
รักจนไม่รู้จะรักยังไงค่ะ
สองเพลงสุดท้ายครับสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้กับรายการเพื่อนกันวันเสาร์ครับเราทุกคนลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คนโซโซมาอัดโลโลโกบานนอ ล้างสต็อกลดราคาใครจะมาสนใจมอโซ เฝ้ารอใครสักคน ที่พร้อมจะฝ่าลมฝนไปด้วยกัน จนพบเธอฉันก็เจอคนที่รักมาก ที่ไม่กลัวความลำบากฝากใจร่วมทางฝันคอยให้รักแท้ ดูแลซึ่งกันและกัน ยิ่งผูกพัน ยิ่งนานก็ยิ่งมั่นใจ หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณ ยาย อยากให้เรา คู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารักจริง คนโซโซ มาอัดโลโลโกบานนอ ปิดสต็อกล็อกหัวใจไม่ให้ใครสูงสิง ในวันนี้ มีเธอที่รักจริง คือทุกสิ่ง ที่เรียกว่าสำคัญกับหัวใจ หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณ ยาย อยากให้เราคู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารัก จริง หากฉันเป็นคุณปู่อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณ ยาย อยากให้เรา คู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ หา ฉันเป็นคุณปู่อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตาอยากมีเธอเป็นคุณยายอยากให้เราคู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารัก จริง ขอบคุณมากครับ อีกหนึ่งผลงานเพลง เพลงนี้ไม่ร้องไม่ได้ละ ชื่อเพลงรักจนไม่รู้จะรักยังไงนะฮะ มันเกิดอะไรกับความรักเราเหมือนมีเรื่องมีราวเรื่อยไป ไม่เคยใช้เหตุผลคุยกันเลยสักครั้ง อยู่ใกล้ๆแต่ยิ่งห่างไกล คล้ายๆเธอมีอะไรปิดบัง แม้ขอโทษเธอทุกครั้งเธอยังรำคาญ จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ยิ่งเดินใกล้ๆยิ่งรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ที่ผ่านผ่านมา ก็พยายามตามแต่ใจเธอทุกอย่าง จนบางครั้งความเป็นฉันมันหายไป ช่วยบอกกันสักหน่อยก็ดีถ้าหากวันนี้ฉันยังไม่ใช่ จะได้รู้ว่าฉันควรไปทางไหนดี จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ยิ่งเดินใกล้ๆยิ่งรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงห หรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมาจะได้ไม่เสียเวลาทำใจ จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งคิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็เพราะฉันรักเธอ
รักยังไง
ช่วยบอก
มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย
ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอย คอยวันที่เธอจากลา ก็แค่บอกฉันมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ช่วยบอกฉันมาจะได้รู้ มายังไง จะได้รู้ ว่าควรรักเธอยังไง ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง
ขอบคุณมากครับ